โยโยโย สวัสดีผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม GtlGodDev นะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูตัวเกมทดสอบบั๊กสุดมันของเรานะครับ ผมจะมาแนะนำ โค้ดที่น่าสนใจก่อนไม่นานไม่นานดูให้จบแป๊บเดียว <laughs> โอเค ก็จะเป็นโค้ดเกี่ยวกับว่า Play Flash นะครับ ตอนที่แบบว่ามี combo หรือตัวเลขเข้ามาให้ แสงมันจะสวยขึ้นใช่ โอเค ก็ประกาศตัวแปรปุ๊บ get component light awake นี่คือเป็นฟังก์ชันของ Unity นะครับ คือ มันจะทำงานก่อนเริ่มเกม อืม ไม่ต้องสงสัย <laughs> แล้วเราก็ประกาศ method block ขึ้นมาก็คือ play flash นะครับผม ประกาศปั๊บปั๊บปั๊บอะไรประมาณนี้ Illuminator ก็คือ ฟังก์ชันที่ใช้เกี่ยวกับเวลานะครับประกาศก็ ประมาณนี้แล้วกันไม่อยากอธิบายอะไรเยอะแยะมากก็คือเปิดแฟลชแล้วก็ base ฐานของมันโอเคครับผม ไม่ถ้าเป็นเราประกาศใช้ Illuminator ใช่ไหม มันจะ เกี่ยวกับ timing ตอนเวลาใช้แฟลชอะไรพวกนี้เราต้องใช้ตัวนี้แต่ตอนเรียกใช้อ่ะมันก็จะต้องเรียกใช้ด้วย เวลาเหมือนกันเดี๋ยวเราไปต่อค่อยๆว่างเดี๋ยวผมไปต่อ มันจะเป็นการสอนเราไม่ได้จะมาสอนอะไรมากมายนะบอกว่าเฮ้ยโค้ดตัวนี้น่าสนใจโอเค มาเดี๋ยวเราไปเริ่ม test เกมของเราเลยดีกว่าแล้วกัน test bug test bug โอเคครับก็เกมนี้จะทำขึ้นใน Unity นะครับผม ผมจะใส่ยอดไปเท่าไหร่ดีรอบนี้ เอาประมาณนี้แล้วกันนะ มาใน point น้อยๆครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม เราชมความบันเทิงนะครับ พร้อมหรือยังคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่ง let's go อ่ะมาเริ่มกันเลย ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อเกมเกมนี้นะครับ ก็มาดูฟีเจอร์ที่เราทำขึ้นมาก็จะมีทั้งหมดสี่ระดับนะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมี Golden Tower Torpedo อันเนี้ยผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นฟีเจอร์ที่เราทำขึ้นมาอุ้ยอันนี้ก็เข้าการหมุนลุ้น scatter นะคุณผู้ชม ติดไหมวะ ถ้าติดคือ bug ติดคือ bug อืม ไม่ติดว่ะเพื่อน เอ็น วาย สวย จริงๆผมตั้ง อาร์ ที ที ให้มัน ค่อนข้างที่จะผันผวนสูงอยู่นะ ก็ใช่ไงมันก็ไม่ได้อะไร <laughs> มาซื้อเลขของเรานะแปดร้อย ไปครับ ก็ เออ เรามาที่ ห้าสิบเค แล้วแต่เราเล่นไปสักพัก ใช่ที่เราเตือนไปตอนต้นนะคุณผู้ชมเห็นดีใช่ไหมผมว่าจะดูว่าอย่าอย่าอย่าข้ามตอนต้นเลย จะได้เข้าใจ อืม ตอนต้นที่เรา coding อ่ะอยากให้คุณผู้ชมมิใช่เพื่อนดูเถอะใช่ใช่มันแป๊บเดียว ดูเถอะนะขอร้อง จะได้เข้าใจนะครับ โอเค เอ่อที่สำคัญเนี่ย มันจะมันเราไม่ได้ใส่ God Mode เข้าไปนะเราจะไม่ได้ใส่ God Mode เข้าไป เรา มันมันคล้ายอ่ะเออ คือในภาคสองเนี่ย มันจะคล้าย God Mode เลยคุณผู้ชม แต่มันจะเป็น Golden Torpedo ซึ่งแรงมาก ก็คือกดได้กดก็คือได้รู้เรื่องเลยถือว่าผมว่าเป็นฟังก์ชันที่สนุกเอาการ ใช่ สำหรับใครที่อาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่แบบมันไม่เหมือนก่อนหน้านี้นะครับ ก็อยู่กับ เอ่ออ๋อใครที่เพิ่งเข้ามาก็อยู่กับ GtlDev นะครับผมหรือ GtlGodDev นั่นเองนะครับ อาจจะคุ้นเคยก่อนหน้านี้ก็ อันนี้เป็นแบบใหม่แบบใหม่ ยังไม่ค่อยชิน อาจจะติดติดขัดๆแต่ก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชม โอเค สำหรับใครอยากให้เกมมีชื่ออะไรก็บอกเข้ามาได้แล้วกัน เดี๋ยวเรา test feature ไป อันนี้คือเราซื้อต่ำสุดเลยแปดร้อย ใช่ ทดสอบบั๊กนะครับผม เรามาเริ่มการทดสอบบั๊กกันเลย ฟีเจอร์ที่หนึ่งไม่มีบั๊กแล้วก็ได้ลุ้นอยู่ แล้วก็เพิ่มค่า spin เข้ามานะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยเสริมนะเป็นฟีเจอร์เสริมแล้วก็ตอบไป target นี้ไม่เป็นไรนะร้อยห้าสิบเอง ใช่ ถ้า target ร้อยห้าสิบถือว่าโอเคเลย ใช้ budget ไม่เยอะนะคุณผู้ชมไม่ใช่ budget กำลังน่ารัก โอเคครับ แต่ยุ่ง เพิ่มเริ่มหมุนให้เราอ่ะ ความผันผวนสูง แต่ว่าก็ถือว่าได้ลุ้นเลยคุณผู้ชม มีสหายเพื่อน ภาวนาว่าอย่าเจอบั๊กนะครับผม โอเค สองอืม โอเคอยู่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  เน้นเน้น มิฟว่าแล้ว มิฟ เจอครับบั๊ก <laughs> เจอบั๊กแล้วครับ โอเค อีกอีกสักหน่อยแล้วกันไป ให้จะดีสักหน่อยแล้วกันไป อืม ไม่ได้อะไรเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไป test ฟังก์ชันตัวที่สองกันกับ Book Pack นะครับคุณผู้ชม เอ่อขอเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ ได้อยู่นะสี่สิบแต่ไม้หนักไปเจ็ดเอาเท่านี้แล้วกัน เพจเท่านี้กำลังดี โย ไปครับ เอาเฮ้อ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็อยู่กับ G T L P O D Dev นะครับผม อุ้ย ส่งตอร์ปิโดไป ไม่ติดบั๊กด้วย เอ้า Just okay นั่นแหละ สวย อุ้ย โยโยโย คือว่าทดสอบได้ดีครับ ทดสอบสวย อีกสักลูกไป ผมมาได้อะรอบนี้ ผมมาเทสผ่านนะ ผ่านฉลุยอืม เหลืออีกสามนะเหลืออีกสามรอบคุณผู้ชมมีสหายเพื่อน เพราะ สวยแหละ นั่นไง ไม่เชื่อม อืม อ่าฮะ confirm อ๋อเอาเถอะ เดี๋ยวโดนรูดนะ ไม่ผมเท่าไหร่อ่ะ survival โอ้เลยก็ เอานี้ก่อนแล้วกัน ลัคกี้โดลัคกี้โด ไปครับ แล้วเราให้ จัดหนัก ก็ถือว่าเป็นการ test bug ที่โอเคนะครับ ในการ test ระบบโอเคเลย ใช่ โอเคครับผม อืม ขอลิงก์ขอตรงๆ ขอแม่นๆ สุดยอดเลย อีกสักลูกดิ เอา เหมือนจะดีนะ แต่ก็ไม่ไหววะ โอ้ย โอ้ อันนี้ถือว่าสวยเลย เพื่อน โอเค นั่นไง เหลืออีกห้า รอบ รู้สึกว่าจะไม่ได้อะไรเลย <laughs> ดูจากตัวเกมแล้วไม่น่าบั๊กนะครับ ไม่น่าบั๊ก ทดสอบแล้วไม่เจอ debug ดูไม่เจออะไรนะ ฮิต สามสิบเปอร์เซ็นต์เรียบร้อย โคตรแม่น สี่ห้า สวย ไม่เต็มว่ะ อืม แต่ก็โอเค อ๋อ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเรา auto สักหนึ่งร้อยนี่นะ อุ้ย ขอแบบเสี่ยงๆชอบความเสี่ยงนิดหน่อย ไปครับ จะได้สนุกนะ เออ จะเป็นการ test ตัว Prototype แต่ว่าก็ไม่ได้สนุกนะคุณผู้ชม จะได้สนุกนะครับ โอเค มาครับผมว่า เรามาจบการ debug ของเราดีกว่า อ๋อผมจะเอาตัว นี้เลยนะ มาฟังก์ชันนี้ มิโซ เรามาจบการ debug ของเรากัน อืม อาจจะดี อาจจะดี โอ้ เหลือห้านะ เหลือห้า โอ้อยู่โอ้อยู่ โอ้ยแม่น perfect อาจจะจบการ debug ไม่สวยนะ พอไปยัง โอ้ย เยอะโอ้โห สวยสวย good game อืมเต็มเต็ม โอ้ย comeback อินเซียว เป็นการจบ debug ได้สวยมากครับคุณผู้ชม โอเค เหลือหนึ่งดอก ไป อืม ไม่เป็นไรนะ โอเคนะ โอเค ปิดได้สวย สักหนึ่งไหม อีกสักใหม่ โอ้ ตึงไหม อือ เอาดิ คมนิดหน่อย อ่าไม่แล้วพอแล้วครับผม โอ้ สวยครับ สวย โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับการ debug เกมของเรานะวันนี้ก็ ถือว่าโอเคนะถือว่าสนุกแหละ สำหรับใครที่ คิดชื่อเกมออกก็คอมเมนต์บอกเลยครับอยากให้เกมชื่ออะไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าสนุกมากเลยนะหวังว่าจะสนุกกับ ช่อง GtlDev นะครับผมสนุกมากจะสนุกกับเกมของเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ ฝากกดติดตามไปด้วยเลยกันนะครับ ช่องใหม่ครับช่องใหม่ใช่ <laughs> โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ถึงเวลาที่สุดการ debug ของเราแล้วก็ต้องบอกว่าบอกลาเหล่ามนุษย์จันทราถึงเวลาบ๊ายบาย